ครม.อุ๊งอิ๊งหนึ่งยังไม่คลอดแต่มีแนวโน้มสูงยิ่งว่า2รัฐมนตรีคนสำคัญของ2พรรคอาจจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลแพทองธารหนึ่งคนแรกก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐซึ่งล่าสุดเนี่ยมีความกังวลจากพรรคเพื่อไทยว่ากรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสเคยมีกรณีเรื่องของการถูกคดีครอบครองยาเสพติดในต่างประเทศเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหากับการมาเป็นรัฐมนตรีรอบนี้แล้วก็อาจจะทำให้มีเหตุไปร้อง เรียกว่าถอดถอนนายกรัฐมนตรีแพทองธารได้ก็เลยจะเปลี่ยนตัวให้ คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์อดีตรัฐมนตรีช่วยแรงงานแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคก้าวธรรมคนปัจจุบันนี้มาเป็นแทนอีกคนหนึ่งก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งตอนนี้ข่าวว่ามีสำนวนเรื่องหมูอยู่ในปปช.ถ้ามาเป็นนี้ก็อาจจะถูกร้องได้ตรงนี้ก็เลยทำให้อาจจะมีปัญหาถูกเปลี่ยนตัวแล้วก็ส้มไปหล่นที่คุณชัยชนะ เดชเดโช ซึ่งจะมาเป็นรัฐมนตรีแทน